สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน จันทร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า วันนี้ Fear and Greed Index สิบสี่ จากเมื่อวานนี้ สิบ สิบสี่ เป็น Extreme Fear ความน่ากลัวแบบสุดโต่งเหมือนเดิมนะครับ เอ่อเพื่อนสมาชิกคอมเมนต์เข้ามาพี่บอลตอนนี้เครียดเซ็ง ไม่รู้ว่าเราอยู่ bear market หรือเปล่า ขาลงจะเริ่มต้นแล้วหรือเปล่า Bitcoin จะร่วงหลุด แปดหมื่น หรือเปล่านะครับเอ่อเมื่อวานเราเล่าไปธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาสาขานิวยอร์กมีการประชุมฉุกเฉิน Emergency Meeting บางข่าวบอก Secret Meeting กับ Banker ยี่สิบห้า ธนาคาร เรื่อง Liquidity Crisis การขาดสภาพคล่องนะส่วนวันนี้มันก็หรือสัปดาห์นี้มันก็มีข่าว foreclosure การยึดบ้านในสหรัฐอเมริกา เป็นการยึดบ้านที่พุ่งขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากตุลาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ถึงตุลาคมปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นตัวเลขที่สูง เป็นตัวเลขที่น่ากลัว เป็นตัวเลขที่เรียกว่าสัญญาณเตือน ตลาดอสังหาอเมริกาจะเละแล้วหรือเปล่า จากเมื่อวานนี้เราพูดถึง Wall Street นะภาษาตลาดเขาเรียกว่า from Wall Street to Main Street Wall Street ก็คือตลาดชั้นนำในสหรัฐอเมริกา Main Street ก็ตอกซอกซอยคนทั่วไป ป้าขายบัวลอยไข่หวาน ป้าขายตามสั่ง ป้าร้านของชำ ร้านซักรีด ร้านล้างแอร์ ตอนนี้ขาดสภาพคล่อง คนรวยเรียกว่าประสบปัญหาการเงิน คนจนเรียกว่ากูถังแตกนะครับอตอนนี้การ foreclosure การยึดบ้านเนี่ยเพื่อนสหรัฐอเมริกาแต่ละรัฐแต่ละธนาคารแน่นอนไม่เหมือนกัน แต่กระบวนการการยึดบ้านเนี่ยเริ่มต้น หนึ่งร้อยยี่สิบ วันจากวันที่หยุดการผ่อนส่งนะครับ เพราะฉะนั้นคนอเมริกันประเทศที่ซีวิไลแล้วเนี่ยหลายคนอาจตั้งคำถามทำไมไม่มีเงินผ่อนบ้านนะไม่มีเงินผ่อนบ้านเพราะหลักๆเฟดคงดอกเบี้ยไว้สูงนานเกินไป สอง ตลาดแรงงานการจ้างงานที่ต่ำลงอย่างเห็นได้ชัด ถึงแม้จะไม่มีตัวเลขจาก Bureau of Labor Statistics ยังไม่ออกเนี่ย ตัวเลขเอกชนเราเห็นแล้ว แล้วก็ข้าวของที่แพงขึ้น ถึงแม้ตัวเลข ซี พี ไอ จะแบบเราเปิดแชมเปญต่ำกว่าที่คาดการไว้ แต่โดยรวมเป็นขาขึ้น คนจากเดิมที่มีเงิน ดี ซี เอ Bitcoin ดี ซี เอ Floki Inu Luna Classic เอ ดี เอ ก็อาจจะเบาคันเร่ง กลุ่มเดียวที่ออกทำมาหากินก็พวก Market Maker พวกที่เห็นใน Back Office ว่าคนตั้ง long เท่าไหร่ มันก็ล้าง long คนตั้ง short เท่าไหร่ มันก็ล้าง short นอกจากนั้นแล้วเนี่ย คนไม่มีตังค์นะครับ ทั้งนี้เข้าใจว่าเพื่อนๆเครียดที่คอมเมนต์เข้ามาเนี่ยเครียดแล้วก็รู้สึกโกลาหล เหมือนเดินสำเพ็งเดิน พวกโบเบ นะมีร้านนี้มีเหรียญใหม่นะเวลาเข้ามาดูข่าวคริปโตเนี่ยมีเหรียญต้นน้ำ มีข่าวดีข่าวไม่ดีข่าว FUD ผมเอง เจอข่าวทุกวันเอาข่าวมาเล่าเนี่ย ตอนคัดกรองก็เครียด นะเครียดว่าเฮ้ย ไอ้ข่าวนี้ FUD จริง FUD ปลอมต้องวินิจฉัยให้ดีข่าวนี้เป็นข่าวดีดีแบบตำน้ำพริกละลายแม่น้ำไม่ได้ช่วยอะไรหรือเปล่า นะอารมณ์ขึ้นลงตลอด แต่ ผมก็พยายามเตือนตัวเอง นะเตือนตัวเอง พวกยกตัวอย่าง วอร์เรน บัฟเฟตนะวอร์เรน บัฟเฟตเนี่ย เขาก็บอกว่า ไอ้ FUD fear FOMO bubble เนี่ยมันก็เป็น cycle ที่เขาเห็นมาตั้งแต่เด็ก นะ cycle ที่ทุกคนพูดเหมือนกันว่า มันจะไม่เหมือนเดิมครั้งนี้จะไม่เหมือนเดิม นะใครที่เคยอ่าน วอร์เรน บัฟเฟต portfolio วอร์เรน บัฟเฟต investing entrepreneur พูดเหมือนกัน ผมเห็นมาแล้วทุก cycle และทุกคนบอกว่ารอบนี้ไม่เหมือนเดิมแต่ท้ายที่สุดมันเหมือนเดิม คือ วิกฤตยกตัวอย่างอสังหาริมทรัพย์ เริ่ม ฟองสบู่ใกล้แตก พอฟองสบู่แตก คนรัดเข็มขัด คนเก็บเงินไม่กล้าซื้อของถูก คิดว่าจบแล้วแต่ท้ายที่สุดเฟดฉีดเงินเข้าระบบ กดปุ่มนิวเคลียร์พิมพ์เงิน คนก็กลับมา FOMO บ้านจากราคาแสนดอลลาร์กลายเป็นแสนสองเป็นแสนห้าเป็นสองแสนคนรีบซื้อ กลัวไม่ทัน ตลาดคริปโตก็เช่นกัน นะครับเพราะนั้น ถึงแม้ว่าเฟดจะแบบดูเงียบๆตอนเนี้ย ดูเหมือนกู้ภัยที่แบบนอนหลับคาวอราคาวิทยุเนี่ย ก็อาจจะ standby ไว้อยู่ นะถึงแม้จะเป็นหน่วยงานที่ไม่ควรได้รับความกดดันจากนโยบายรัฐเนี่ย เขา standby และท้ายที่สุด ตลาดอสังแบบเนี้ย foreclosure ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบเนี้ยเพื่อนๆ เขาต้องเอาละวันที่หนึ่งหยุดทำ คิว ที ไอ คิว อี เราไม่รู้วันแน่นอน นะหรือ คิว อี แบบเต็มตัวเนี่ยเราไม่รู้วันแน่นอนแต่ท้ายที่สุด มันต้องมีการทำ คิว อี มันต้องฉีดเงินเข้าระบบ คนต้องกลับมา โฟโม อีกครั้ง นะครับเพราะนั้นอย่าให้การดูข่าวหรือการลงทุนเนี่ยกลายเป็นเรื่องเครียดจนเสียสุขภาพ เราต้องการซื้อถืออดทนรวยเพื่อบั้นปลายชีวิต ดีกว่าคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะเรามาเจอคริปโตก่อนคนอื่นเนี่ยถือเป็นเรื่องโชคดีแต่อย่าปล่อยให้โอกาสเนี้ย เอาเวลาไปนั่งเทรดไปนั่งพอร์ตแตก สะสม ดี ซี เอ เพื่ออนาคต เราจะได้มีกินมีใช้มีกินมีศักดิ์ศรีและมีสุขภาพที่ดีสุขภาพจิตก็ดี กว่าคนอื่น นะครับ ก็ เป็นคลิปที่อยากจะเตือนสติเพื่อนๆแล้วก็เตือนสติตัวเองด้วย นะผมเนี่ยไม่ใช่แน่นอนไม่ใช่เป็นกูรูที่แบบ เอ่อเป็นโค้ชการลงทุนที่มี mindset แบบเต็มรูปแบบนะไม่มีคงจะไม่มีทางเป็นวันนั้นนะคงจะเหมือนคนทั่วไปที่แบบ มันต้องมีทั้งขึ้นทั้งลง นะฮะแต่อยากจะให้เราเกาะกลุ่มกันไปแล้วก็ช่วยเตือนกันไปพยุงกันไปจนถึงจุดที่เราตั้งไว้ วันนี้คร่าวๆเนื้อๆประมาณนี้ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม
Bitcoin จะขึ้น จะลงยังไงไม่รู้ Ethereum วิ่งไปบนฟ้าแต่แกจะแพง เอ็กซ์ อาร์ พี จะบินไปจะได้กลับมาแล้วจะยังไง ต้องดูต่อไปอะ บี เอ็น บี อยู่ในมือก็ถือต่อไปนี้จะแค่มาเฮาหรือจะรวยล้นฟ้าต่อไปฟ้าจะยังไงไม่มีใครรู้แต่ขยับบอสตาร์เซซับและเชนรู้นางแต่เราไม่กลัวตลาดมันแรงมันคลื่นซัดใจ โลกการเงินมันเปลี่ยนเร็วไปถ้าอยากรู้จริงๆต้องดูต่อไป ใครเล่นสั้นใครถือยาวก็แล้วแต่ไม่ต้องรีบอย่าใจร้อนให้ไวอนาคตคริปโตต้องดูต่อไป ใครจะรวยใครจะจนใครจะหลุดใครจะไปเรื่องของเหรียญเรื่องของใจไม่มีใครตอบได้ โฮเดียวกันไว้แล้ววันหนึ่งคุณจะเข้าใจ คำเดียวสั้นๆเราต้องดูต่อไป